สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องพอๆกับช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ มื้อนี้เฮามาเที่ยวงานทุ่งอีกนะคะ วันที่แปดค่ะ นี่ค่ะห้ามเดินเข้ามาด้านในนะคะ ตอนนี้ แต่ว่าก็ยังเป็นโซนนอกของงานทุ่งค่ะ โอ้ คนจอดรถข้างในหลายครับพี่น้อง นี่ค่ะ ฝั่งนี้ คือ เอ่อ งานทุ่งนี่จะมีทางเข้าหลายทางนะคะ แต่ถ้าเอาใส่เข้าฝั่งนี่ฝั่ง เอ่อ ฝั่งหน้าโรงหนังวิต้าเก่านะคะ หรือวิต้าไก่ย่าง ตอนนี้เป็นวิต้าไก่ย่าง นี่พี่น้อง เสื้อผ้าหน้าแพรหลายคักตอนนี้ เฮาสิไปเบิ่งว่าข้างในคึกคักปานใดค่ะ โอ้ นี่มัน นี่มันอิหยังเนี่ย เป็นโกดังเลย ป๊าดรองเท้า นี่ค่ะ โกดังรองเท้า ตรงนี้นะคะพี่น้องนี่
ชาติรักน้องที่ สา แม่เด้อ
ป๊าด โอ้พี่น้อง อันนี้ใครเอ่ย โอ้เฒ่าแก่นัดอยู่ข้างใน นี่ไงอยู่ใส่อะบ่มี เอาร้าน <laughs> โอ้พี่ โอ้ยเฒ่าแก่ใหญ่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ร้านเอ่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้า
แล้วยินดีต้อนรับสู่ร้านทอดมันกุ้งครับ
แล้วนัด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 
แล้วก็ต้องกดที่จะเป็นรอบเช้าครับ รอบเช้าครับตีห้าถึงสิบโมงเช้าครับ
อ๋อ
ว่าจะมาหากินปลาตะโกนัดปลาตะโก
รอบเช้าครับรอบเช้า
ชื่อเสียงเขาดังมาก
ย่างมาเอาเป็นง่วง เอ๊ะ ร้านใดวะ นัดอยู่ใส่
ชื่อร้านเปลี่ยนไป
รอบเช้าเหมือนเดิมครับ รอบเย็นจะเป็นทอดมันกุ้งครับ
อ๋อ รอบเช้า อยู่นี่ทุกวันไหมคะ
อ่าทุกวันครับ
โอเค
แล้วใครนั่งอยู่ข้างไหนข้างในครับเนี่ย รู้สึกว่าไม่คุ้นหน้าเท่าไหร่
เท่าไหร่
โอ้โหหน้าตาเปลี่ยนไปเยอะ
มองหา เอ๊ะ เอ๊ะ
ได้ขายของมา
เอ๊ะ แบบไหนเมื่อนี้หยุดจ้ะ
เอาไม่ได้ย้อนก็เลยพากันมารอ
จ้า โอ้ น่ากินครับพี่น้อง นี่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 อันนี้คือทอดมันกุ้งเหรอคะ ชิ้นละสิบบาท
มาดูใหม่พัชรีเหรอครับ
<laughs>
อะไรนะได้ได้ ได้สบายดี
ที่เป็นแต่แซ่บแต่ เดี๋ยวอุดหนุนนะ
มากันสองคนก่อนนะยาย
ฮะ
มาสอง
มาหาคนจะไปใส่เบิดบุ
อ๋อ
<laughs> เขาไปย่างเลาะแยกกัน
เจ๊อ้อมาบ้างไม่มาบ้างครับ
เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่สบายแล้วเจ๊ใหญ่
แต่ก็ออกมาไม่อะไรก็ไม่ได้ขี้เกียจก็ไม่ออกมา
อืม
เดี๋ยวเราติดตามดูในเพจนะครับอ่าใหม่พัชรีครับ
ชิ้นละสิบบาทค่ะค่ะ
หน้าเวทีเลยใช่ไหมครับ
<laughs>
เดี๋ยวเราดูท่าเต้นจาก
อันนี้เรามาดูทอดมันกุ้งก่อนค่ะพี่น้อง ป้าเผ็ดกันใหม่ๆสดๆขายทันไหมคะ
ทันครับ
<laughs>
แต่คนเดินเร็วไปนิดนึง
โอ้ทุกอย่างเฮ็ดทุกอย่างเลยร้านเนี่ย สุดยอดค่ะเนี่ยพ่อค้า พ่อค้า เออเออเศรษฐีพันล้าน
สาธุ
โอเค ไปก่อนนะ
นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
โชคดีครับโชคดีครับเจอกันครับ
บ๊ายบายทำไมเหมือนไม่ได้นอน เออ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหหอยใหญ่มาก ค่ะพี่น้อง ลวกกันสดๆเลย ตัวใหญ่มาก ลวกกันสดๆเลยนะคะ น่ารักดู หมีแพนด้า หมีแพนด้า ชิ้นนี้สิบห้าบาท แม่ดูดิ น่าทานมาก
กินน้ำเปล่าแซ่บกว่า